แล้วคะเตรียมงาน
ครับตอนนี้งานก็เตรียมไปได้เกินครึ่งแล้วครับก็คือจะมีในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวานะครับวันคริสต์มาส Jingle Bell ครับ
อ๋อเป็นวิเป็นยี่สิบห้าแล้ว
ครับ เป็นยี่สิบห้าครับก็เมื่ออ่าปีที่แล้วนะครับวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาก็ได้มีงานหมั้นไปแล้วอะครับก็พยายามจะยึดวันนี้เอาไว้เพราะว่าถ้าเป็นหลายวันกลัวลืมครับ <laughs> ครับ
อ๋อเป็นวันเดียวเลยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ธีมงานเป็นยังไงบ้าง
ทีมงานก็จะเป็นสบายๆครับสำหรับแขกผู้ร่วมงานนะครับก็คือจะแต่งเป็นโทนดำๆแดงหน่อยก็คือจะเป็นแนว Secret Society ครับเป็นเหมือนว่าเป็นคลับให้คนเหมือนแบบมาพูดคุยสังสรรค์กันมากกว่าครับ
อืมไม่ได้เน้นว่าจะต้องแบบ
ใช่ไม่ได้เน้นแบบว่าเป็นธีมแบบเอ่อแฟนซีมากมายครับอันนี้จะเป็นธีมเหมือนกับแบบว่า มันจะเป็น feel เหมือนแบบ อธิบายยากแต่เป็นโทนแบบความรู้สึกในหนังนะครับมันจะเป็นเหมือนแบบ
อ่าอ่า
อยู่ใน society อะไรอย่างเงี้ยครับครับ
อันนี้ใครเป็นคนคิดอะคะอันนี้ช่วยกัน
ก็ช่วยกันครับชอบมันเริ่มมาจากเอ่อ pre wedding ที่เราอยากจะถ่ายก่อนนะครับโทนมันจะเป็น กิมมิคของเราที่ถ่ายขึ้นมาคือเหมือนกับว่าผมเป็นบอดี้การ์ดแล้วเหมือนเขาก็เป็นเหมือนแบบเป็นเป็นดาราอะไรเงี้ยครับแล้วคอย protect
อ่า
คือแบบทำทำเป็นเรื่องราวเหมือนอืมเป็นหนังหน่อยอะไรเงี้ยครับก็เลยก็เลยทำเป็นธีมนี้ครับ
อย่างนี้ชุดเจ้าสาวนี่ต้องลำบากไหมคะ
ชุดเจ้าสาวเหรอครับ ไม่น่าลำบากครับก็ก็ ก็หมายลำบากยังไงเหรอครับ
มันเป็นคอนเซปต์ยังอะไรยังไง
มันเป็นธีมอะไรอย่าง
อ๋อ
เป็นธีมมันค่อนข้างจะ
นี้ไง
ไม่ครับไม่ครับก็คือสบายๆเลยก็ส่วนเรื่องแบบเรื่องสไตล์ก็เอาที่เขาชอบเลยครับ
ยาก
เรา
อืม
ตามใจเต็มที่เลย
เต็มที่ครับครับ
เชิญแขก
ชุดเจ้าบ่าวจะเป็นแบบบอดี้การ์ดอย่างนี้
ครับก็จะท่อนบนนี่จะเต็มนะครับแต่ท่อนล่างไม่ใส่เลย <laughs> ล้อเล่นครับใส่นะครับก็เป็นใส่สูทใส่อะไรธรรมดาครับจริงๆ pre wedding จะไม่เน้นแบบอะไรมากมายภาพส่วนใหญ่เป็นโทนขาวดำหมดด้วยครับมันให้ความรู้สึกเหมือนโทนหนังอะไรอย่างนี้มากกว่าครับ
เชิญแขกไปถึงไหนแล้วคะตอนนี้
ตอนนี้จริงๆยังไม่ได้เริ่มเชิญแขกเลยครับแต่ว่าเพิ่ง list รายชื่อแล้วก็กำลังจะทำการ์ดครับก็คงใช้เวลาอีกไม่ไม่นานมากแล้วก็จะเริ่มเชิญครับ
เป็นไงบ้างหลังจากจดทะเบียนสมรสอะไรกันไปตอนนี้ก็คือใช้ชีวิต
คู่แล้ว
ด้วยหรือยัง
ก็เออเขาก็มามาบ้างครับแต่จริงๆก็ยังแยกกันอยู่นะครับเพราะว่าด้วยความที่ว่า เอ่อจากบ้านเขาไปที่ทำงานของเขาครับมันยังใกล้กว่าครับมันก็จะสะดวกเขามากกว่าเพราะว่าไม่งั้นเขาต้องตื่นเช้าทุกวันแล้วรถมันติดก็ลำบากอะครับ
ต้องมีปรับต้องจูนอะไรอย่างเงี้ย
แต่ ไม่เลยครับใช้ชีวิตเหมือนเดิมเลยแล้วก็บางทีเสาร์อาทิตย์ก็มาอยู่กับผมอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่เรื่องเรือนหอในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยล่ะค่ะ
ก็คงจะมาอยู่ที่บ้านผมอะครับแล้วก็ถ้าเกิดจะแยกออกไปตอนนี้ก็ ยังยังไม่ไม่สะดวกครับ <laughs> ยังรู้สึกว่าโอเคครับมาอยู่กับผมก่อน happy กว่าครับ
ก็เป็นอยู่ย่านไหนนะคะ
อยู่บางนาครับ
อืม
ก็ก็จะเหมือนจะไกลหน่อยแต่จริงๆก็มันก็ยังเดินทางสะดวกนะครับมีทางด่วนมีอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
ตื่นเต้นไหมคะตอนนี้ใกล้แล้ว
ตอนนี้ยังยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับแต่ผมเชื่อว่าใกล้ๆนี้ต้องตื่นเต้นแน่ๆเขาบอกว่าเรื่องแบบนี้มันมันค่อนข้างขลังมากอ่ะคือถึงเวลาเราอาจจะร้องไห้ขึ้นมาเลยก็ได้ผมก็กลัว moment นั้นเหมือนกันนะครับ อืม
หลาย ๆ คู่ก็จะแบบมีทะเลาะกันเถียงกันว่าเรื่องงานแต่งคู่เรานี่มีบ้างไหมคะ
ผมไม่มีอะครับพอเริ่มพอพอเหมือนว่าเขาเริ่มจะเสียงดังแล้วผมก็งั้นเอาตามนั้นเลย <laughs> ครับ ก็เลยไม่เคยมีปัญหาครับ
เป็นคนใจดี
ครับผม <laughs> ใจดีครับ
ให้เขานำ
เอ้พูดขึ้นแล้วเหงื่อหยดขึ้นมาเลยนะครับครับ
ค่ะแล้ว plan มีน้องล่ะคะ
แผนมีน้องจริงๆแล้วเนี่ยคือ ก็ได้ปรึกษาหลายๆคนนะครับเพราะด้วยโดยส่วนตัวเราทั้งคู่เนี่ยก็ยังไม่ได้ซีเรียสเรื่องเรื่องการมีน้องมากแต่ก็คิดว่าในอนาคตอันใกล้ประมาณสองปีอย่างเงี้ยครับก็ก็คิดว่าน่าจะมีอะไรอย่างเงี้ยครับ
ฝ่ายหญิงก็อยากมีอยู่แล้ว
อืม ฝ่ายหญิงจริงไม่เฉยๆเลยครับเพราะว่าเขาก็แบบวัยรุ่นนะครับส่วนเราก็เฉยๆเหมือนกันเพียงแต่ว่าพอได้คุยกับผู้ใหญ่หลายๆคนได้แง่มุมในการหลังจากมีลูกขึ้นมาแล้วเนี่ยแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นแง่มุมที่เรารู้สึกว่าเออมีลูกก็ดีนะครับเพราะเขาว่ามีลูกเนี่ยมันก็ทำให้เรามีเป้าหมายในการใช้ชีวิตคือถ้าเราไม่มีลูกเราต่อให้เติมความสุขให้ตัวเราไงมันก็ยังไม่มันเหมือนไม่พอครับกับการทำอะไรให้ใครสักคนดีกว่าอะไรเงี้ยครับซึ่งผมฟังแล้วเออมันก็ดีมันทำให้เราจะได้มีเป้าหมายชีวิตต่อไปอะไรเงี้ยครับ
แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ปล่อยก็คือต้องรอก่อน
ยังครับใช่ครับก็คิดว่าต้องสองปีอย่างต่ำแล้วถึงตอนนั้นเราก็จะมาอีกทีหนึ่งนะครับ
เพราะว่ายังมีงานในวงการ
ใช่ครับแต่ว่าแน่นอนระหว่างสองปีนี้เราต่างคนต่างต้องดูแลตัวเองด้วยอะไรเงี้ยครับ
อืมเรื่องงานในวงการล่ะคะเป็นยังไง
เรื่องงานในวงการก็ตอนนี้ยัง happy นะครับยัง ยังโชคดีมากครับที่ผู้ใหญ่ยังปราณียังเมตตานะครับก็ยังให้มอบมอบหมายงานหน้าที่ให้อยู่ครับ คาดคาดหวังว่าจะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ
มีละคร
เออ
ใช่ครับตอนนี้ก็ทำร้านอาหารอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์ด้วยครับ
ค่ะ
ครับ
เป็นร้านในแนว
เป็นร้านมีสองร้านนะครับมีร้านหนึ่งชื่อ Small นะครับเป็นร้านอาหารแนวสไตล์อเมริกันครับอีกร้านหนึ่งจะชื่อ Tale of Gold Mine ก็จะเป็นอาหารจีนฟิวชั่นครับ
เหมือนเราก็งานยุ่งทั้งงานในวงการทั้งนอกวงการงานแต่งงานอีกมีเวลาแบ่ง
ครับ ก็จริงๆมีเวลาครับแต่เวลาเล่นน้อยลงเท่านั้นเองแต่ก็ก็เสียดายซึ่งยอมรับครับว่าเราก็ยังมีเด็กผู้ชายครับยังมีความเป็นเด็กยังติดอยากไปเล่นกีฬาเล่นนู่นเล่นนี่กับเพื่อนนะครับก็จะน้อยลงครับแต่ก็โอเคครับ happy ครับ
ปี